สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Bear Channel นะฮะ วันนี้ จะมาสอนลงเสียงปืนนะครับ ตัวเดิมนะครับ แต่ว่า ตัวนี้จะเป็นเหมือน Final ตัวสุดท้ายแล้วนะ เป็นตัวเต็มของทาง คนที่เขาสร้าง mod เสียงปืนนี้นะ ตัวนี้จะเป็นตัวไฟล์ 5.4 นะครับ เดี๋ยวมาลองดูคร่าวๆนะ มันจะมีลูกเล่นอะไรมาเพิ่ม แต่ลองเป็นบุคคลที่หนึ่งก่อน มุมมองแบบ FPS นะ ไอ การถือปืนแบบ เอียงๆแบบ tactical อย่างนี้ผมไม่แน่ใจนะว่า มันมากับ ตัวนี้ด้วยไหม ไอตัว มอดเสียงปืนเนี่ย เพราะผมก็ไม่ได้เข้ามาสักพักหนึ่ง ก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองลงอะไรไปบ้างนะ ต้องขออภัยด้วย นี่ เนี่ย เหมือนควันมันจะเยอะขึ้นนะ แล้วก็มีแสง วาบของปากกระบอกปืนเนี่ย ที่มันดูแบบอลังการขึ้น เสียงก็จะแบบ surround ขึ้นนะ แบบแน่นๆหน่อย มันมีการเพิ่มเบสของเสียงปืนเข้าไป เพิ่มการแบบกังวานเสียงด้วยนะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลย ต้องแก้ตัวจากคลิปที่สอนลงเสียงปืนครั้งที่แล้วด้วยนะครับ ที่ ผมไม่ได้ ทำการปรับเสียงเกมให้มัน เบาลงนะ เสียงมันเลยตีมั่วกันไปหมดเลย เดี๋ยวลองอีกปืนหนึ่งก่อนที่จะไปดูวิธีการโหลดนะ เนี่ย คือไฟมันอลังการขึ้นนะ ควันด้วย ดูแบบรุนแรงขึ้นดี ถือว่าแจ่มนะ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการโหลดแล้วก็ลงกันเลยดีกว่าตัวนี้
2,000 years later.
ก็มาถึงขั้นตอนในการดาวน์โหลดกันแล้วนะครับ อยู่กับเว็บเดิมเช่นเคยนะครับ GTA 5 Mod นะ ตัวนี้จะเป็นตัว 5.4 แล้วนะครับ Single Player แล้วก็ 5M นะ ลงได้ทั้งสอง ตัวนี้เป็นโหมดแบบ สิ้นสุดแล้วนะ Full Mod นี่ฮะ 5.4 ผมแปลภาษาดูก่อนว่ามันมีอะไรมาใหม่ได้ สร้างใหม่และปรับปรุงเสียงทั้งหมดเนี้ยเมื่อเทียบกับตัวก่อนนะที่ผมสอนลงเป็นตัวเบต้านะ มีเสียงแบบกังวานนะ reverb เพิ่มเสียงเบสเพื่อความสมจริง นะโทษทีนะครับ แก้ไขตำแหน่งปากกระบอกปืน แสงเวลายิงนะแสงกระบอกปืนนะ เพิ่มระดับเสียงและการใช้ เสียงของสเตอริโอ ในการดับเพลิงเหรอ เหมือนในการยิงนะ เพิ่มการเล่นปืนใหม่กันเพ เหมือนเป็นท่าจับปืนไหม เพิ่ม เอฟเฟกต์นะสำหรับการในการ ยิงนะ ไฟนะ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ ลงไม่ยากนะน่าจะเป็นไฟล์ OIV เหมือนเดิมนะ แบบ auto นะให้เราเพื่อนๆมากดดาวน์โหลดตรงนี้ เหมือนเดิมครับ กดดาวน์โหลดนี่ฮะมันก็จะขึ้น โอเค ของผมก็ เปิดขึ้นมาอย่างนี้เลย ขึ้นอย่างนี้ก็ OpenIV มันอัปเดตนะครับ สำหรับใครที่ขึ้นเหมือนผมนะผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นมาแล้ว อันนี้มันติ๊กสำหรับการอัปเดตอัตโนมัตินะ ผมไม่ติ๊กนะมากดดาวน์โหลด แล้วก็ลงเลย รอสักครู่นะ นี่ฮะอัปเดตอยู่ โอเค นานจังนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของไฟล์โฟลเดอร์เกมนะครับ อย่าลืมที่จะ backup ไฟล์ดั้งเดิมนะ โอเค เนี่ยมันก็เปิดแล้ว Edit Mode ครับ กด Yes มาใหม่นะ ไปที่เราดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ นี่จะเป็นตัวนี้นะ ดับเบิลคลิกเลยฮะ กด continue อ้าว โอเค ขึ้นแล้ว กด install เหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือผม ไม่ได้ เอาอันเก่าออกด้วยนะไอเวอร์ชัน beta นะ อันนี้เหมือนจะลอง กด install แบบทับไปเลย ลองดูติดไหม ของผมลง game folder นะครับ confirm install รอสักครู่ โอเค ลองเข้าเกมไปดูกันว่าติดหรือเปล่านะ ก็หลังจากโหลดเสร็จกันแล้วนะครับผม เราก็จะมาดูกันว่า เจ้าตัว 5.4 นะ มันมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะ เริ่มจากปืนพกก่อนนะครับ ในหมวดของปืนพก เดี๋ยวเราวาร์ปไปที่อื่นก่อนดีกว่านะครับ ตรงนี้มันดูวุ่นวาย โอเค นี่นะ ในหมวดของปืนพก ลองฟังเสียงปืนพกกันดูนะครับ โอเค ปืนพกก็ประมาณนี้นะครับ มาดู Assault SMG มาต่อกันที่ ปืน กลเนี่ย ปืนกลหนักนะ โอเคครับ มาลอง sniper นะไรเฟิล มาลองเสียงเครื่องยิงระเบิดกันบ้างนะครับ นี่ในส่วนของปืนช็อตกันเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูในมุมมองเวลาเราเล่นแบบ มุมมองบุคคลที่หนึ่งเนี่ยมันไม่แน่ใจนะว่า ไอ้ท่าปืนนี้มันจะหมายถึงกันเพหรือเปล่าไอ้แบบเป็นท่าจับปืนใหม่หรือเปล่า เวลาเราไม่ได้เล็งมันจะแบบ เอียงๆหน่อย แล้วก็ที่เพิ่มเติมมาที่สังเกตเห็นเลยก็คือ แสงไฟปากกระบอกปืน เนี่ยมัน เยอะขึ้น แล้วก็ควันก็มีความแบบ ออกมาเยอะขึ้นนะ เดี๋ยวไปลอง Advanced Rifle บ้าง เนี่ย เหมือนเวลาเรายิงออกไปแล้วเหมือนมัน จะดู ดีขึ้นนะ มีควันมากขึ้นนะ ไม่รู้ผมคิดไปเองเปล่า ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับความเปลี่ยนแปลงของ เวอร์ชันที่แบบ สิ้นสุดของเขาแล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ